ครับโอเคครับ นี่แล้ว จับปลาแล้ว ครับผมบ่าวอีสานบ้านนาเช้านี้ก็สิพามาจับปลาครับ ปลาใน
ไม่ได้หรอกได้
ไอ้
ไอ้นั้นไว้ตักปลา
ลอดครับ ปลาในท่อลอด ท่อลอดคลองผักตบครับนะครับ
เอาถังมา
ท่อลอดคลองผักตบครับ คลองยาวครับ ใช้สูบแบบสายยางครับ สูบแบบบ้านเราครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในท่อลอดกันครับ ว่าปลามัน ลงมายังครับ
ใบไม้
นี่ครับ ท่อลอด สุดยอดปลาท่อลอดครับ นี่น่าจะออกมาลงมาข้างล่างหมดแล้วครับเนี่ย
ใบก็คือ
ลงมาตรงโขดหินครับ มีสองท่อครับ ท่อท่อคู่ ท่อลอด ท่อใหญ่ครับ ปากท่อใหญ่
มาแล้วมึงโวยวาย ไม่ไม่มาหาแล้วมึงโวยวาย ไอ้โวยวายมันเอาไปละโบ เหมือนกับไอ้แดงเหมือนกันเอาไปแล้วมาหา ไอ้พวกเขาโวยวาย
ลื่นหน่อยครับ ลื่น ลื่น หินลื่น นี่ครับ
แดงเยอะเลย เอา หลับไป
โอ้ใครจบ
อะไร
โอ้ ที่รถตกใจอ่ะแต่กรองกู
นี่ก็เป็นแหที่ค้างไว้ครับ
เดี๋ยว
ปลาน่าจะลงมาข้างล่างนี่
นี่มึงดูใครอ่ะไปจง
ปลากดปลาขยงเยอะเลยครับ
ว่าบัดนู้ไอ้กิน
ปลาขยง
เขาแต่กินข้าว
นี่อยู่อยู่ค่ายมวยอะไรนะค่ายมวยที่ใหม่
บัดนี้
วันดีทวีทวีชัยอ๋อค่ายใหม่เนาะ แล้วไปชกวันไหนต่อนี่
วันที่ โอ้สิวันที่เจ็ด
อ๋อวันที่เจ็ดที่เจ็ดจะถึงนี่บ่ ไปที่ไหนจังหวัด
ไป บุรีรัมย์
อ๋อ เดินสายเนาะ เนี่ยปลา อะไรไม่รู้
ปลาอะไรวะ อะไรไปเดินดูหมดแล้วหมดพรุ่งนี้
ครับ
เอ๊ะ
โอ้
เนี่ยปลาวิ่งชน ไป
โอ้ปลาเนื้ออ่อนครับปลาเนื้ออ่อน ตัวใหญ่
เรา ตันหมด
โอ้ปลา ปลากระเดิดก็เยอะ
ได้ล่างกันหรอมั้ง
เป็น นี่ครับคลองผักตบยาวครับคลองนี้ยาวมากนะครับคลองผักตบ พาดูของ ตาว่าปรากฏ นะ ตาว่าปรากฏนี่เยอะครับปรากฏ
เยอะป่ะครับ
ใช่ครับปรากฏว่าปรากฏขึ้นมันขึ้นมามันเรื่อมันลงไปแล้วนี่ ลงไปข้างล่างแล้วมั้งเนาะ
ครับ เอ๊ะตัวใหญ่หายหมดเลย
นี่ครับกั้นรางไว้ ตรงนี้มันลงไงครับ ผมเพิ่งเอาขึ้นให้
คืนผมส่องดูเห็นมันลงตุ๊บ
อ๋อ มันลงตรงนี้ไงครับนี่ ตรงนี้มันตกลงตกลงอย่างสุดเลยเลย นี่ครับผักตบ ตบชวา ปลาสลิดก็เยอะเนาะครับ ปลาสลิดปลา เนื้ออ่อน นี่ได้ตัวใหญ่อยู่
ตัวใหญ่ตัวนึง
ปลาดุกอยู่ข้างล่างหมดแล้วปลาดุก
มันขึ้นเห็นสี่ห้าตัวตัวใหญ่นะ นี่หาย
ก็ปลาช่อนเจอตัวตัวใหญ่หลายตัวแล้วเนี่ยปลาช่อนเนี่ยจับเมื่อกี้ ปลาไหลยากเลยบอกครับปลาไหล
ครับ เดี๋ยวนี้เลยเอายากครับ
โอ้นี่ครับ นี่แหละครับคลองคลองไอ้ไอ้เรียกว่า ปลาลอดท่อคลองผักตบเนาะ
ครับ
ขึ้นชื่อเลยไม่คิดไม่น่าเชื่อครับว่าปลาจะเยอะ นะเลยเคยเคยแต่ไป เจอเขาจับตามสระตามอะไรนะครับอันนี้ มัน เจออย่างนี้นะครับ
ครับ
ผักตบเยอะเลยโอ้ โอ้ ตัวนี้เอาไปแล้วเนาะตรงนี้
ครับ
ผมก็ลุยเหมือนกันลุย นี่ครับคลองผักตบ
มีปลากดเยอะไปทางนู้นพี่
ทางไหนครับ
ทางนู้น
เยอะครับ ลงไปทางนู้นเยอะนะครับ ปลาเนื้ออ่อนได้เยอะอยู่ โอ้ ปลาดุกไปแล้วครับปลาดุก ปลาดุกกำลังลงไปปลาดุก ปลาดุกปลาดุกนาครับ ปลาดุกธรรมชาติเลยครับนี่คลองนี่ ปลาดุก โอ้จับจับปลาดุกขั้นเทพเลยครับมืออาชีพเลย หอยลูกใหญ่เลยหอย หอยเชอรี่ หอย โอ้ย ครับ ครับ หอย เหยียบงั้นลุยเหมือนกัน
คนนั้นคนเอ้ยมันโยนโยน
โอ้ โอ้ ต้มดูดครับ ต้มดูด ปลาสลิด แม่นี่ครับ
นี่หอยนี่อร่อยนะ
เอาไปย่างบ่ครับ
ย่าง
นี่ครับท่อหลอดท่อ
เขาจับปลาเราจับหอย อืม
เก็บแล้ว
โดนอะไรตา
ปลาดุก
ว่าแล้ว
ป่วยนี่ออกให้มันโดนก่อน
ปลาดุกครับปลาดุก นี่ครับปลาดุก
นี่
ปลาดุกนี่โอ้ปลาดุกนี่ ลุง
พ่อมันดูดน้ำก่อนนะ
ลุง ลุงเอาสวิงมานี่ครับผมจะเขี่ยให้ลุง ปลาดุก โอ้หลายตัวเลยลุงโอ้เยอะเลยครับ ครับ นี่ครับโอ้ หินนี่มันเลิกได้ไหมครับลุงโอ้ผมกลัวโอ้นี่ลุงเต็มเลยนี่ ครับเอาไม่ได้เลยลุงลุงดึงเอาหน่อย เดี๋ยวโอ้หิน ปลาตัวมันหลุดโอ้ ปลาดุกหลุดหิน เจอแต่ปลาดุกโดดโคลนเนาะนี่ปลาดุกโดดหิน หินเยอะ โอ้ได้ไซส์นี้ก็
ต้น บอกให้มันเอาไอ้นี่ออก นี่ เด็ดหัวกะโหลก
ผมว่ามีหรือเปล่า
อันหมด
นี่ครับนี่ตัวหนึ่ง
กันเลย
ปลาดุกโอ้อยู่ตามอย่างนี้เนาะ
เต็ม นั่นแหละยังไม่ได้
โอ้
ดูที่ทอดทีมันออก
ปลาดุกอยู่อย่างนี้ <laughs> อยู่อย่างนี้เอง ปรากฏยังไม่เจอเลยนะ โอ้ ปลาดุกอยู่อย่างนี้ปลาดุก ปลาดุกมันอยู่ในตามหิน มันดูดครับ โอ้
โดนป่าแล้ว เอ๊ะระวัง
โดนแล้วบ่โอ้
โดนแล้วในท่อนี่แหละ
ระวังระวัง
น้ำไปเลย
กดลงมา
โอ้ปลาช่อนครับปลาช่อน
นี่ก็จบ
ปลาช่อนปลาช่อนตัวใหญ่
ไม่ขึ้นเลยนะ
ปวดต้องต้อง เอาเอาทานอ่ะปลาดุกต่อต้องต้องทานอ่ะ ทานอ่ะ เวลาหวานแหเอาทานทานะทานดำๆอ่ะ เป็นอย่างนั้นเลยครับพิธีแก้มันมันดูดพิษ พิษปลาได้นะ
ไม่ดูดแล้ว
ไม่ขึ้นแล้วเปล่า
ไม่ขึ้น
โอ้ลงไปจนได้ ไม่ขึ้นแล้วเปล่า
เหมือนกันเลย โดนขี้แหยง
มาดูใกล้ๆครับโอ้ เละหมดเลยครับตรงนี้โคลนดูดครับโอ้ โคลนเยอะมาก ไปไหน เรือเดี๋ยวเปื้อนเลยอันนี้โคลนโคลนตรงนี้นี่ รองเท้าขาดเลย นึกว่าไม่นึกว่าจะมีหินตรงนี้ไม่มีหิน โดนเลย ไม่เป็นไรเราเดี๋ยว เดี๋ยวไปอาบ นั่นแหละ ลุยลุยจนขาดหมด เข้าไปไง โอ้ โอ้โอ้
ดังตืด
โอ้
เอาออกแล้วไม่ดูด
ไม่ดูดแล้วบอกครับตา
โดนโดนเอากระรอกมาใส่ในถังใหญ่ก่อน
ยังไม่ดูด ยังไม่ดูดเลย
มันดูดไม่ขึ้นแล้วบอกครับ
ยังเลย
โดน
หายปวดยัง หายปวดยัง
เอากระรอกมา
ปวดไม่นานเนาะ ปลาขยงเยอะมากเลยครับปลาขยงเต็มเลย
เออ ดูอยู่ไปเรื่อย
เจอตมเจอตมไหมลุง เจอตมเลยไม่ดูด
ใบไม้ติด มันติดแล้ว เพราะใบไม้
อืม
โอ้ยใส่มันเต็ม โอ้โลน ทำไม ปลาสลิดปลาอะไร